นะวันเกิด
ครับ
แต่ว่าบัตรขายหมดภายในไม่ไม่ถึงหนึ่งนาที
อ่า
ไม่ไม่กี่นาที
ไม่ถึงห้านาทีเลย
ครับ รู้สึกรู้สึกยังยังรู้สึกว่าเป็นความฝันอยู่เลยฮะเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะแบบสมมติถ้าหมดจริงไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยตอนแรกเราคิดว่ามันไม่หมดซะด้วยซ้ำซึ่งมันหมดแล้วรู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเลยฮะก็รู้สึกกดดันมากกว่าเดิมแต่ตอนนี้รู้สึกแบบสบายขึ้นแล้ว
ซึ่งมันหมดแล้ว
จริงๆตกตกใจไหมภายในเสี้ยววินาทีหายหมดเกลี้ยง
ตกใจไหมตกใจพี่ตกใจ เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นศิลปินหรือดาราที่แบบว่ามีมากประสบการณ์ขนาดนั้นเรารู้สึกว่าโชว์นี้มันเป็นโชว์ที่พิเศษสำหรับเรามากเป็นโชว์ครั้งแรกในชีวิตแล้วเรารู้สึก มันมีอะไรที่มันเกินตัวสำหรับเราไปเยอะมาก แต่เราแค่แบบไม่อยากกดดันตัวเองแล้วก็ทำโชว์หรือ enjoy ในแบบซีมีโชว์ที่เราอยากโชว์ให้ทุกคนได้มีความสุขไปกับเรา
แสดงว่าโชว์รอบนี้มีอะไรหวือหวาเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
มีอะโอ้โหเยอะมาก
ที่มือขวาคือ
โชว์บูบาคืออะไร
อธิบายด้วย
ความยากง่ายของความแบบว่าเออ
เออ
ใช่ผม
ที่เราตั้งใจทำออกมา
เยอะมากพี่เยอะเยอะแบบ เยอะจนทุกคนถ้าทุกคนมาดูหรือว่าใครยังไม่มีบัตรฮะสามารถซื้อแบบสตรีมมิ่งรับรองว่าได้เห็นอะไรแบบหลายรูปแบบแน่ๆ
อ๋อ จะเห็นอะไรแบบนี้
จริงๆพี่
หลายรูปแบบแน่ๆใช่
จริงๆพี่ซีกดดันมาด้วยความที่บัตรมันหมดเร็วแล้วคนก็รู้สึกว่า
ตอนตอนวันแรกๆกดดันมากเลยครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายหนูก็ยังถามอยู่ว่าถามไม่นานเลยว่าเฮียยังเครียดกับคอนเสิร์ตอยู่ไหมเออ
ใช่ครับ
ก็นิดนึง
เออ
ก็นิดนึงสบายขึ้นมาแล้ว
เพราะว่าอย่างหนูนี่ก็ตื่นมาแต่เช้าแต่กดไม่ทัน
ในฐานะ ใช่
ใช่ครับแบบเตรียมกดมากๆเลยแต่วันนั้นแบบ
เออ
หนูไม่ต้องใช้บัตรเข้าไปเข้างาน
กดเข้าไป
ว้า
ก็อยากมี moment แบบได้กดบัตร
ย
เออแต่แต่มันตื่นเต้นนะฮะมี
บ้างแบบกด
moment กดบัตรแล้วเพิ่งแบบมาดูแฮชแท็กอะไรเงี้ยคนไปกดบัตรหรือว่าเพื่อนที่ทำงานที่ไปรษณีย์บอกว่ามีคนมารอมากดบัตรมึงเหรออะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆที่แบบ
เออ
เออมาให้ความสนใจเยอะ
อ่ะแล้วอย่างนุนิวล่ะในสรุปว่าเราไม่ต้องใช้บัตรเราสามารถใช้ตัวเข้าได้
ครับ อ๋อก็
โอ้โห
หมายถึงใช้ตัวเข้าไปร่วมงาน
อ๋อ
เข้าใจไหมพี่ถาม
เออ
ตัวคนแรกนี้เหรอ
ใช่ครับก็ต้องเอาตัวเข้าไปในงาน <laughs> ก็ถึงไม่มีบัตรก็ได้เข้าอยู่แล้วครับ
เออ เออ
แต่ว่าแต่ก็อยากกดให้ทันบ้าง
อ๋ออยากกด
มันเหมือนอันนี้มันเหมือนขิงอยู่นะ
เออ
ถึงไม่มีบัตรก็เข้าอยู่แล้ว
เอาดูขิงเหรอ
แต่แต่หนูหนูอยากกดให้
อยากกดให้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้อ่ะเพราะว่าไม่ถึงห้านาทีก็หมดแล้วผม
เออ ทำไมกดแล้วจะเอามาอวดเมียหรือยังไง
ใช่จะมาอวดด้วยครับจะเอามาอวดทุกคนด้วยว่าผมกดได้
โอ
แสดง้ว่าพูดพูดขนาดนี้เราก็คือเกสหนึ่งคนบนเวที
ใช่ครับผมตอบเลย
อ้าวอ้าวบอกเลยเหรอเฮียบอกเลยเหรอ
อ้าว
ไม่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับผมรู้กันอยู่แล้วแหละว่าไม่ใช่เป็น
อ๋อ
guest ผมหรอกผมว่าไม่ได้เป็น guest ขนาดนั้น เรารู้สึกว่าเราแบบว่าเดินทางมาด้วยกันก็อยากให้มีโชว์ร่วมกันหรือว่าอะไรที่แบบ special ด้วยกันครับผม
เออแต่ในฐานะที่นิวนุนิวเขาจัดไปแล้ว support เฮียยังไงบ้างให้กำลังใจเฮียยังไงบ้าง
อ๋อ
เฮียเครียดเนี่ย
ก็ผมมาเข้าใจเลยครับว่าว่าจะจัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งอ่ะมันความเครียดเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วซึ่ง
อืม
ตรงนี้ถึงถึงเครียดเฮียจะเครียดยังไงผมก็ <laughs> ก็เข้าใจความรู้สึกเฮียเลยแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เฮียตลอดเลยครับแล้วก็เดี๋ยวก็วันไม่รู้อีกแค่แบบประมาณ สิบ สิบ วันนิด ๆ เอง
เนี่ยเนี่ยมาอีกแล้วเริ่มกดดันแล้ว
ไม่ ไม่ต้องกดดันเลย
โอเคโอเค
จริงจริงๆโชว์คู่กันต้องดีไซน์กันยังไงหรือว่าปล่อยให้นุนิวดีไซน์โชว์คู่เลยหรือว่ายังไง
จริงๆเราก็มีเรามีเสนอเพลงส่วนตัวโชว์นี้ถ้าที่ตั้งว่าเป็นธีมซีมีโชว์คือแบบ เราอยากโชว์แบบสไตล์ของตัวเองครับก็คุยกับพี่ออฟว่ามีโชว์อะไรบ้างเพลงอะไรบ้างหรือว่าเพลงที่เสนอกันว่า ทำกันอย่างเงี้ยมีเป็นแบบไหนหรือว่าอยากทำไหมอะไรเงี้ย
แล้วในมุมของพี่ซีอ่ะจะต้องเข้าฟิตเนสไหมที่เหลือเพราะเราโพสต์ว่าเราอยากเข้าฟิตเนส
ผมไปเข้าอยู่วันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าอีกเลยครับเพราะว่า ไม่มีเวลาก็เลยทำใจว่าโอเค
ทำใจ
โอเคเราคุมอาหารเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยเอออยากเข้ามาก
คือที่โพสต์คือไงซิกซิกอกซิกแพคหายเลยไงคะที่โพสต์
อุ้ยพี่คาดหวังนะ
ๆยังมีครับเหลือเหลือวันแพ็คครับ
มีอยู่
นุนุนิว
ก็มีอยู่
ครับ
นุนิว confirm แล้ว
เขาบอกมีอยู่
เออ
มีอยู่ ยังหุ่น ถึงเฮียไม่ได้เข้าฟิตเนส เฮียก็ยัง firm อยู่
นุนิวเช็คของแล้วใช่ไหมลูก
เออมี นุนิว
หนู
นุนิวคะเฮียมีกี่แพ็คคะ
มี
ตอนนี้เหลือหนึ่งสิบแปดหรอ
สิบแปดแพ็กครับโอ้
เออเออ
อ่า
น่ากลัวอยู่นะแบบนั้นนะ
<laughs>
เออ เออ ไอ้ที่เครียดแบบเรื่องซิกแพคหายเครียดไหม
พอมานั่งคิดจริงก็แอบเครียดครับแต่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้มีมีงานหรือว่าทำคอนเสิร์ตหรือการซ้อมเงี้ยเราก็ต้องแลกแลกสิ่งที่แบบว่าเออต้องพักผ่อนด้วยเพราะว่าถ้าเราไปเล่นเราก็ไม่ได้มีแรงไม่ไหวขนาดนั้นเหมือนกัน
อยากได้
พอลองแบบว่าไว้ balance ดู
อยากได้พี่ซีขายของว่าถ้าในโชว์เราจะมีอะไรบ้าง ใน fan meet วันเกิดเราเนี่ยเอาเอาน้ำจิ้ม
เดี๋ยวก็ spoil อีกอะหมายถึงนะ
เอาน้ำจิ้มมาแบบว่ามันจะต้องมีแบบไหนบ้าง
น้ำจิ้มมีครบรสครับผมแล้วก็ มีหนูแน่นอนแล้วแล้วก็มี special guest และมีโชว์สุดพิเศษมากมายที่ผมไม่เคยทำในชีวิตมาก่อนไม่ใช่แค่หนึ่งสองมีเป็นสามเป็นสี่
อ่า
อย่างของเขามีติดปีกของเราจะมีอะไรบ้าง ของของนุนิวเขาติดปีกไปแล้ว
นุนิวมีติดปีก
วันนี้ติดปีกแล้ว
ของเฮีย
ใช่
ของเฮีย
แกก็มี feel คล้ายๆกันครับ
เออ
อ๋อ
ดำดินครับ
มุด มุด
<laughs> มุดดิน
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ไม่มี
ที่ที่บอกว่าอยากแบบว่าแสดงละครบนอ่า fan meet อะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยจะมีหรือเปล่าเอ่ย
ละครใน fan meet เลยฮะ อัพอัพไม่มีครับผมบอกเลยแล้วกัน
เอามาทุกคนจะได้ไม่ต้องคาดหวัง
<laughs> ไม่มีไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นโชว์หลักๆครับผมมีหลายอย่าง โชว์คอนเสิร์ตไม่ได้เป็นโชว์จ๋าขนาดนั้น ใช่
ในส่วนของของขวัญวันนี้เจอนุนิวแล้ว พี่ซีอยากได้อะไรอันนี้พี่ตั้งใจมาถามเลยเพราะว่าพี่พี่ซีบอกว่าอยากให้นุนิวซื้อแต่เขาพูดสามรอบแล้วเราจะซื้อเขาจริงๆไหม
ครับ
อันนั้นบอกแล้วว่าพูดเล่นนะครับพูดเล่นพูดเล่น
อ๋อ
อ่ะแล้วเขาอยากได้อะไรนุนิว
โอ๊ย
แต่หนู spoil มาแล้วว่ามีหลายสีแปลว่ามีหลายชิ้น
โอ้ย
มี <chuckles> มีหลายสีครับแต่ไม่บอกว่ามีกี่ชิ้น
มีหลายสี ไม่ใช่ดินสอสีแน่นอน
สีไม้ เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด
ที่มา
สีมีหลายสี <chuckles> เฮียอยากได้อะไรผมรู้ครับ
เจ็ดสิบแปดสี
แต่ว่า
ถ้าหนูซื้อสิ่งนั้นมาเฮียโกรธ
อ้าว ทำไมอะ
อ๋อซื้อมาเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อ
อ๋อโอเค
ไม่บอกครับว่าซื้อหรือ
อ๋อ
อารมณ์เหมือนคาดหวังเนาะแต่ไม่ได้คาดหวังอะไร
เปล่า
เพราะว่าพี่ซีบอกว่า
<laughs> อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ถ้าอยากให้ซื้อแต่เขากลัวว่านุนิวจะมาเซอร์ไพรส์เขา
เออ
เราอยากซ้อนเซอร์ไพรส์เขาไหม
อ๋อ ต้อง โอ๊ย
สอนสอน็
ก ไม่บอก ครับ
เออเออ ดิ้นแล้วทำตัวไม่ถูกแล้วเอายังไงดี
แบบว่าโอ๊ย
อันเนี้ยมันมีพิรุธเขาเรียกว่ามีพิรุธ
บอกเดี๋ยว เดี๋ยวเฮียจะรู้ว่ามีพิรุธเหรอครับ
มีพิรุธ
เออเออเออ
บอกได้ไหมว่ามันเป็นอะไรนิดนิดหน่อยหน่อย
ครับ
โอเคพี่ถามอีกครับถามอีกเลยฮะอยากรู้เหมือนกันฮะ
เออ มันคืออะไรที่พี่ซีบอกว่าอยากได้แต่ว่าไม่อยากให้นุนิวซื้อ
มัน <laughs> เอ่อ อ่า
มันออกสื่อได้ใช่ไหม
ก็ออก ออกได้ครับ
โอเค
มันคือเครื่องประดับครับ
อ๋อ
เครื่องประดับชิ้นหนึ่งครับ
เออ
ซึ่งผมก็ไม่บอกว่าผมซื้อหรือเปล่าครับแต่ว่าตอนนี้ซื้อมาแล้วครับ
เออ อ๋อ
เอ้า
ซื้อมาอย่าง ซื้อมาอย่างหนึ่งครับ
เออเออ
ใช่
แล้วคิดว่าเลือกสีถูกใจเขาไหม
คิดว่าถูกใจครับ
เฮ้ย
พี่ซีคิดไหมว่าเป็นสิ่งที่เรา
บอกเลยว่าใครจะซื้ออะไรให้เฮียเฮียถูกใจยากมาก
เออ
ถูกใจอยู่แล้วครับ อันเนี้ยแน่นอน
โอเคครับ
แสดงว่าซื้อมาแล้ว
เอ๊ะ
หนูซื้อมาแล้ว
ยังไม่ได้ซื้อครับ
เอ้า
อ้าวนุนิวยังไงเนี่ยลูก
ลูกเอายังไงลูก
<laughs> โป๊ะไหมครับ
<laughs>
<laughs> ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
อ๋อ ไอ้เขาสองคนนี้มีเตรียมจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษพิเศษใช่ไหมลูก
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
ชอบเลยไหม
ไม่พูดไม่พูด
แต่ยังพูดไม่ได้ครับ
เออ
ยังพูดไม่ได้เลย
อืมมันเป็นโปรเจกต์อะไร ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
จริงๆก็มีอีก โอ๊ย
<laughs> ไม่ก็ยังมีอีกหลายอย่าง
ก็ยังมีอีกหลาย
ใช
ไม่ว่าจะเป็
่
อย่าง
นพวก
มีหลายอย่าง
พวกซีรีส์ซีรีส์ของหนูซีรีส์ของเฮียเนาะแล้วก็คอนเสิร์ตหรือว่างาน
เออ
fan meet ต่างประเทศครับผมแล้วก็ดูมันดิก็เพิ่งโพสต์นะครับเปิดหานักแสดงหน้าใหม่ก็ใครก็สามารถมาสมัครได้มา cast ได้นะครับผมก็ภายในปีหน้าก็จะมีโปรเจกต์อื่นด้วยแล้วก็รอดูกันว่าเราสองคนจะมีโปรเจกต์ไหนให้ทุกคนได้รับชมบ้าง
ใช่
แต่มันจะว้าวเนาะ
ว้าวแน่นอนครับ ยังไงก็ว้าวครับ
ใช่